ฮัลโหลฮัลโหล เข้ามาทำงานแล้วพี่น้อง เริ่มเฮ็ดงานแล้ว เริ่มตั้งนานแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้กดบันทึกพี่น้องเอ้ย วันนี้ล่ะสิกดบันทึก ว่าจะเตรียมของพักกันเตรียมของเตรียมหยังอยู่ ก็จะเริ่มแพ็คของก่อนนะตอนเช้า แพ็คของเสร็จแล้วค่อย จะแพ็คของเสร็จถึงจะทำของไว้ทำไว้แพ็คพรุ่งนี้ต่อนะจ๊ะ ไปทำงาน
ป่ะเริ่มแพ็คซูชิกันจ้ะพี่น้อง วันนี้ที่ถ่ายคลิปนี้จะเป็นวันอังคารนะคะ ปกติ ซูชิเราจะทำกัน 3 วันนะคะ จันทร์อังคารพุธเนาะ วันจันทร์มาก็เตรียมของค่ะ หั่นปลาเนาะ หั่นปลาหุงข้าว หั่นผักค่ะ แล้วก็ ตอนบ่ายมาก็
พามาดูใกล้ๆ
ตอนบ่ายมาก็ ทำของนะคะเนาะ ปั้นข้าวก้อน แล้วก็ปั้น นิกิรินะคะ ปั้นมากินิกิริเนาะ ข้าวก้อน ข้าวก้อนก้อนนี้จะเรียกนิกิริเนาะ ส่วนที่เป็นแท่งๆ แล้วหั่นเป็นชิ้นๆ กลมๆ นี้จะเรียกมากิเนาะ ก็จะทำนิกิริมากิเตรียมไว้นะคะ วันจันทร์วันอังคารเช้ามาก็ จะแพ็คก่อนค่ะ แพ็คเสร็จแล้วค่อยไปทำ เพื่อที่จะ ไปทำมากิกับนิกิริ เพื่อที่จะแพ็ควันพุธอีกทีหนึ่งเนาะ ก็ทำกัน2คนกับเพื่อนนะคะ เพื่อนที่เป็นคนไทยด้วยกัน นางเย็นนะคะ นางเย็นคนอีสานในนอร์เวย์ ก็วันหนึ่งถัวเฉลี่ย ถ้าถัวเฉลี่ยเป็น10ชิ้นนะคะ ก็จะประมาณ 300-400 กล่องนะคะ ไอ้ที่เห็นนี่จะเป็น10ชิ้นนะพี่น้อง ที่พวกป้าแพ็คเนี่ยจะมี7ชิ้นเนาะ 7ชิ้นกับ10ชิ้น แล้วก็22ชิ้นค่ะ ที่เห็นนะคะ ทำกัน2คน แต่ว่าถ้าอาทิตย์ไหนที่ออเดอร์เยอะ ก็จะโทรตามเพื่อนให้มาช่วยนะคะ เพื่อนอีกฝั่งหนึ่งที่ทำงานเป็น อยู่ที่แผนกปลานะคะ ที่ป้าทำงานนี่จะเป็นโรงงานปลาเนาะ แต่ว่าจะแยกเป็นหลายส่วนเนาะ ส่วน แล่ปลาก็มี แล้วส่วนแพ็คปลาก็มีของป้าจะเป็นแปรรูปเนาะ แปรรูปทำซูชิจ้ะ เราจะเล่าประวัติเนาะพี่น้องเนาะ งานซูชิที่ป้าได้มาทำตอนแรกเนี่ยที่ไป ที่ย้ายมาอยู่ที่นอร์เวย์เนาะ ปีแรกที่มาเนี่ยป้าไม่ได้มาทำงานนี้เลยหรอก ปีแรกที่มาเนี่ยต้องไปเรียนหนังสือก่อนเนาะ พอ ในระหว่างที่เรียนหนังสือป้าก็ไปทำงานทำความสะอาดเนาะ ทำความสะอาดตามบ้านพัก บริษัทเดินเรือเนาะแล้วก็ พอเรียนจบก็ได้มาทำงานที่ครัวที่โรงพยาบาลประจำอำเภอประจำเกาะที่ป้าอยู่เนาะแต่ว่า มันอยู่ไกลจากบ้านที่ป้าพักในช่วงนั้นยังไม่มีใบขับขี่เนาะต้องขับมอเตอร์ไซค์เล็กอะ เสร็จพอหน้าหนาวเราไม่สามารถไปทำงานได้ก็เลยลาออกจ้ะ เสร็จเราก็เลยเล็งว่าเอ๊ะจะไปทำงานที่ไหนดีก็เลยเล็งโรงงานปลาเนี่ยมันอยู่ใกล้บ้านป้าพอดีเนาะ ป้าก็เลยบอกเออเอาว่าเป็นเอายังไงก็เอากันเนาะก็ตัดสินใจเดินเข้าไปสมัครเลยเด้พี่น้องเดินเข้าไปถามเจ้านายเลย <chuckles> ตอนนั้นน่ะมาอยู่นอร์เวย์ปีหนึ่งแล้วอะยังไม่กล้าคุยภาษานอร์เวย์เลยเนาะ ก็คุยภาษาอังกฤษกับเจ้านายเนาะเจ้านายก็เลยปิ๊งไอเดียเนาะเห็นหัวดำเข้าไปสมัครงาน เห็นคนเอเชียเข้าไปสมัครงานเขาก็เลยปิ๊งไอเดียจ้ะ ว่า อยากทำซูชิเขาก็เลยถามป้าเนาะทำซูชิเป็นไหมไอ้ความที่เราแบบว่าอยากได้งานเนาะก็ตอบกลับทันทีว่าทำเป็นว่าซั่น <chuckles> แต่จริงๆอะไม่เคยทำเลยเด้อพี่น้องเอ๊ย กลับมาถึงบ้านเขาบอกว่าอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าก็คือตอนนั้นป้ารู้สึกไปสมัครงานกลางๆอาทิตย์เนาะไปคุยกับเขาเนาะกลางๆอาทิตย์เขาบอกอาทิตย์หน้าลองมาทำดูโอ๊ยก็หาซื้อพอกลับมาถึงบ้านหาซื้ออุปกรณ์เนาะพี่น้อง แล้วก็ด้วยความที่ป้าอยู่เมืองอยู่เกาะเล็กๆเนาะในห้างมันก็ไม่มีหรอกอุปกรณ์ ทำซูชิเนาะก็ให้เพื่อนส่งมาให้จากเมืองใหญ่เนาะจากเมืองอื่นส่งแบบด่วนมาให้เพื่อนก็อุตส่าห์ส่งมาให้เนาะพวกไม้ไผ่ที่เป็นใช้พันซูชิพันอะไรเนาะ แล้วก็ไปเรียนเปิดยูทูบ ทำซูชิพี่น้องเอ๊ยอิลุอิลุย แต่ว่าพอวันจันทร์หน้าที่จะไปทำให้เขาดูเนาะ ก็ทำได้พี่น้องก็ทดสอบแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ให้ ทดลองไปทำให้นะหลายหลายครั้งเนาะ จนตอนนั้นป้าไปทดลองประมาณตุลาเนาะแล้วก็อีกปีถัดไปเนาะมกราของปีถัดมาเขาก็เมื่อ10ปีที่แล้วนะพี่น้อง เขาก็บอกว่าเออโอเคพวกเรา ผมเจ้านายก็บอกผมตกลงแล้วแหละว่าจะเปิด โรงงานซูชิเขาบอกงี้เนาะ แล้วก็ให้ป้ามา ทดลองสูตรนั่นสูตรนี่เด้พี่น้องหุงข้าวแล้วก็น้ำที่ผสมข้าวเนาะเป็นน้ำหวานที่ผสมข้าว ทดลองสูตรกันนะพี่น้องทดลองหุงข้าวทดลองอะไรกับหัวหน้างานที่เป็นคน Norwegian คนนอร์เวย์เนาะคนหนึ่ง ก็ทดลองทำหลายครั้งเนาะพี่น้องจนตอนนั้นก็ทดลองสูตรไปด้วย แล้วก็ โรงงานนี้ก็เป็นอาคารเก่าเนาะแล้วเขาก็มาปรับปรุงในระหว่างที่เราทดสอบสูตรโรงงานก็ปรับปรุงไปด้วยเนาะก็ปรากฏว่าพอสูตรเราได้อยู่ตัวเขาก็เริ่มสั่งเครื่องมือเนาะเครื่องมือทำนิกิริทำมากิ แล้วก็หม้อหุงข้าวขนาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะมาก็พอดีประจวบเหมาะ ก็เริ่มได้ทำซูชิเนี่ยเมื่อ ช่วงต้นๆมีนาคมนะคะมีนาปี 2011 เอ๊ย 2012เด้อพี่น้อง ก็เกือบ10ปีเนาะที่ป้าทำงานนี้ก็เลยอาจจะว่าเป็นความภาคภูมิใจของป้าก็ว่าได้นะงานนี้เพราะว่าเหมือนกับว่าป้าเนี่ยก็คือ เป็นเหมือนคนบุกเบิกก็ว่าได้เนาะกับเพื่อนคนนอร์เวย์อีกคนหนึ่ง นะก็เลยภาคภูมิใจนะพี่น้องตอนแรกหาสูตรหาอะไรนี่ไปหาสูตรของมอเกษตรนะ <chuckles> เพราะว่าสูตรทำซูชิของมอเกษตรมันจะมี เอกสารที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะก็พรินต์เอามาให้เจ้านายอ่านนะคะ เพราะตอนนั้นเนี่ยยังพูดภาษาอังกฤษอยู่เนาะ ภาษา Norwegian เราไม่แข็งแรง พูด Norwegian ยังไม่แข็งแรง กำลังเรียนภาษาอยู่เนาะ ก็พรินต์สูตรนั่นแหละซูชิ ไส้อิหยังเนาะ <chuckles> ยังขำกันอยู่เลยไส้อัน เหมือนไส้ลาบไส้อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ก็เอามาก็ตลกดีเนาะพี่น้องก็มาปรับปรุงกันเนาะเป็นไส้ลาบไส้อะไรอย่างเงี้ยนะเออลองผิดลองถูกกันหลายรอบพี่น้องก็สรุปว่า เปิดโรงงานซูชิก็พร้อมนะคะโรงงานก็ทำเสร็จปรับปรุงเสร็จเนาะสูตรเราก็ทำเสร็จพอดีก็เลยได้เปิดเริ่มทำการผลิตต้นๆมีนาคมนะคะ ตอนแรกก็มีป้าทำนะคะกับหัวหน้าคนฝรั่งแล้วก็ ออร์เดอร์มันก็เลยเพิ่มมาเรื่อยๆก็เลยให้ภรรยาของเจ้าของโรงงานเนี่ยเนาะมาช่วยนะคะอยู่พักหนึ่งเนาะ เสร็จแล้วก็จะเริ่มมีรับเพื่อนคนไทยนะคะก็คือนางเย็นนี่แหละเป็นคนที่2มาช่วยทำเนาะแล้วก็มีเพื่อนคนไทยอีกคนหนึ่ง มาช่วยทำก็เป็นคนไทย3คนทำด้วยกันเนาะ กับหัวหน้าที่เป็นคนนอร์เวย์อีกคนหนึ่ง ก็ ล้มลุกคลุกคลานพี่น้องเอ๊ยทดสอบนั่นทดสอบนี่กว่าสูตรจะคงที่เนาะ ก็ฝึกนั่นฝึกนี่เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่กันหลายรอบเนาะ ก็ พอทำประมาณปี2ปีก็อยู่ตัวเนาะสูตรก็จะเริ่มอยู่ตัวพี่น้องเอ๊ย เขาก็เลย หัวหน้าคนที่เป็นคน Norwegian เขาก็เลยวางมือเนาะให้เฉพาะคนไทยเราอยู่กัน3คนก็ทำงานก็ดีจ้ะอิสระพี่น้อง อย่างที่เห็นนี่ก็คือเขาไม่ได้มาคุมเราเนาะก็ เขาให้เฉพาะใบออร์เดอร์มาว่า ลูกค้าเจ้านี้จะเอากี่กล่องเจ้านี้จะเอากี่กล่องอย่างเงี้ยเราก็ทำ จำนวนรวมออกมาแต่ละวันแต่ละอาทิตย์เนาะทำตามออร์เดอร์จ้ะ พอทำเสร็จก็จะมีแผนกขนส่งเนาะมารับแล้วก็ไปส่งตามห้างเด้อพี่น้องอันนี้ไม่ได้ขายสดๆเนาะขายแบบตามห้างไปแช่ตู้เย็นขายตามห้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็สูตรที่ทำมาก็สำหรับ แบบแช่ตู้เย็นเนาะคือลูกค้าต้องเอาออกจากตู้เย็นแล้วก็มาวางในอุณหภูมิห้องอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะรับประทานมันถึง จะได้รสชาติที่แท้จริงของซูชิเนาะสมัยก่อนนี่ ซูชิพวกป้าจะทำแบบสุกก็มีซูชิสุกก็คือปลาเนี่ยจะเป็นปลารมควันเนาะ แล้วก็จะมีไข่หวานเนาะแต่เอาไปมาปรากฏว่าซูชิที่เราเป็นของสุกอะดันขายไม่ค่อยดี ก็เลยเหลือเฉพาะที่เป็น original แบบนี้จ้ะที่แบบ ดิบเนาะแบบดิบแต่ก็ยังมีปูอัดเนาะไส้ปูอัดมากิไส้ปูอัดที่ยังเป็น ของสุกอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็ตอนนี้ก็คงที่แล้วจ้ะพี่น้องทั้งจำนวน ทั้งสูตรทั้งอะไรก็เริ่มคงที่คงตัวเนาะค่ะเนาะขายมาเกือบจะ10ปีแล้วเนาะพี่เนาะตั้งแต่ปี12เนาะต้นปี12นะคะปีนี้ก็ จะเข้าปี12อีกแล้วนะคะถ้าเดือนมีนาก็ครบ10ปีพอดีเนาะพี่น้อง ก็นี่แหละจ้ะเล่าประสบการณ์นะคะในการทำงานนะคะ มาอยู่เมืองนอกเนาะก็ใช่ว่าจะ นั่นที่พี่น้องเอ้ยก็สู้วิ่งสู้ฟัดเหมือนกันเด้อพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเด้อ มาอยู่เมืองนอกอย่ากลัวนะคะที่จะ หางานเนาะค่ะเนาะ เพราะเราไม่รู้หรอกว่าฝรั่งเขาคิดยังไงเขาเห็นเราอยู่บ้านเขาก็คิดว่าเราไม่อยากจะทำงานเขาก็ไม่กล้า มาถามเราหรอกว่าคุณจะไปทำงานไหมนะคะเราก็ต้องออกไปทำงานเนาะ ออกไปหางานออกไปวิ่งหางานนะคะ ตอนป้าไปทำงานทำความสะอาดที่แรกเนี่ยก็มีฝรั่งหลายคนนะเข้ามาถามว่า แล้วจะรับทำงานทำความสะอาดตามบ้านไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าตอนนั้นน่ะป้าไม่รับนะคะเพราะว่าตอนนั้นยังเรียนอยู่เนาะเราก็เอาเรียนเป็นหลักเนาะก็เลย แล้วป้า เสียเวลาในการเดินทางเยอะเพราะว่าเป็นเกาะเนาะมันต้องข้ามนั่งเรือข้ามฟากไปเรียนที่อีกเมืองหนึ่งเนาะ แล้วพอเรียนจบเราเรียนเสร็จเราไม่สามารถเดินทางกลับบ้านมาได้เลยเนาะมันต้องรอเรืออะไรเงี้ยมันก็เสียเวลาทั้งวันมันก็เลยไม่สามารถรับงานได้พิเศษได้อีกเนาะเพราะว่ามันเหนื่อยเราแล้วอะเราก็เอาเท่าที่เราทำไหวเนาะ แต่ก็เป็นโอกาสดีเนาะพี่น้องได้ออกไปทำงานได้เหมือนเราเปิดตัวบอกให้ประชาชนแถบๆนี้รู้ว่าเราต้องการสนใจจะทำงานนะอะไรเงี้ยเขาก็สนใจที่จะให้งานเราเหมือนกันเนาะ ก็ดูกันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณที่มาเพื่อนๆที่มารับชมด้วยค่ะเด้อ ก็เป็นวิถีชีวิตนะคะของคนไทยในนอร์เวย์นะคะพี่น้องการทำมาหากินเนาะค่ะเนาะย้ายมาอยู่นอร์เวย์แล้วเราจะทำมาหากินอะไรเนาะส่วนป้าก็ ทำงานอย่างนี้แหละค่ะจันทร์ถึงศุกร์ก็ทำซูชินะคะเอ้ยจันทร์ถึงพุธจันทร์อังคารพุธทำซูชิพฤหัสศุกร์ก็ ข้ามไปช่วยฝั่งปลานะคะเนาะไปช่วยแพ็คปลาที่เขาแปรรูปแล้วเนาะ อาจจะเป็นปลาแซลมอนลมควันอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น นะคะ ก็จะทำอย่างงี้แหละพี่น้องเอ๊ยงานวนลูปอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะจันทร์อังคารพุธก็ทำซูชิเนาะค่ะเนาะพฤหัสศุกร์ก็ไปช่วยเขาแพ็กปลาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ก็ทำอย่างงี้วนไปเรื่อยๆค่ะแต่ว่าช่วง summer ป้าจะมีงานพิเศษมาทำเนาะก็คือ ไปขายอาหารไทยจ้ะจะเป็นขายเหมือนตู้คอนเทนเนอร์เคลื่อนที่เนาะตู้คอนเทนเนอร์ที่มีล้อนะจ๊ะเนาะสามารถลากได้ ป้าก็เอาไปจอดที่ท่าเรือเฟอร์รี่เนาะค่ะเนาะขายแค่3เดือนค่ะมิถุนากรกฎานะคะสิงหา มิถุนาก็ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะเนาะกรกฎาขายทุกวันแล้วก็ สิงหาก็ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์เหมือนกันนะคะก็ขายดีอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าเหนื่อยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเราทำซูชินี่ด้วยแล้วก็ไปขายอาหารไทยด้วยเนาะแต่ว่า มันมีโอกาสเนาะถึงเหนื่อยยังไงเราก็ต้องทำเนาะเพราะว่า มันมีโอกาสแล้วอะเราไม่อยากจะทิ้งโอกาสไปเนาะ เพราะว่าไอ้ส่วนที่มันทำมันเพิ่มขึ้นมามันก็เป็นส่วนตัวของเราเนาะถ้าเกิดว่า อนาคตเราทำงานตรงนี้ไม่ไหวเนาะเราก็อาจจะ ได้ไปทำ ขายเฉพาะอาหารไทยตรงนั้นก็ได้จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะก็เลย ตัดสินใจมันจะยุ่งนิดหน่อยช่วง เวลาแป๊บเดียวเนาะก็เลยสู้ไปเนาะพี่น้องเนาะ โอกาสมันเข้ามาแล้วเราก็ไม่อยากทิ้งโอกาสนะพี่น้องเนาะ ก็เลย ช่วง summer ก็อาจจะยุ่งๆนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ชีวิตหมาดำนะคะ <chuckles> หมาดำในต่างแดนนะคะเนาะ เนื่องจากว่าเรามาอยู่ต่างประเทศเนาะมันค่าใช้จ่ายสูงจะให้สามีทำงานฝ่ายเดียวมันก็ยังไงอยู่เนาะพี่น้องมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกเราต้องออกไปทำงานเพื่อเราจะได้มีสังคมเนาะเราจะอุดอู้อยู่แต่ในบ้านก็ไม่ได้เพราะว่า มันจะไม่เหมือนที่ไทยเนาะถ้าเกิดว่าเราอยู่บ้านแล้วเราสามารถเดินไปคุยบ้านนั้นบ้านนี้มันไม่เหมือนกันเนาะเพราะว่าอากาศด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันหนาวอยู่แต่ในบ้านพี่น้องอุดอู้เนาะ เป็นโรคประสาทตายพี่น้อง ก็เลยต้องออกมาหางานทำจะออกมาหางานทำได้เงินด้วยเนาะได้สังคมด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง ค่ะเนาะ ก็ไม่ถึงกับลำบากเนาะพี่น้องอ้อที่ว่าที่มาสื่อสารวันนี้ บางทีคลิปบางคลิปเนี่ยมันอาจจะดราม่าหน่อยเหมือนกับเราลำบากแต่จริงๆมันก็ไม่ลำบากหรอกพี่น้องเอ๊ยก็พอสู้พอสู้พี่น้อง ไม่เรียกลำบากเนาะอย่างงี้เนาะ ทำงาน แลกเงินเนาะพี่น้องเนาะงานทุกงานที่เมืองนอกเนาะถือว่ามีเกียรติหมดนะพี่น้อง มีเกียรติเสมอกันหมดเนาะ เจ้าของบริษัท พอถึงเวลาเบรกถึงเวลากินข้าวกินอะไรก็มานั่งกินนะคะเราด่าเจ้าของบริษัทได้นะพี่น้องถ้าเขาทำผิดเนาะด่าได้เหมือนกัน <chuckles> ไม่เหมือนอยู่ที่ไทยนะพี่น้องเนาะ <chuckles> อยู่ที่นี่ด่าเจ้านายได้นะคะ คุยได้เหมือนเพื่อนเล่นนะคะต้องการอะไรนะคะอะไรบกพร่องอะไรเราต้องการอะไร ให้มัน อยากให้อะไรมันดีขึ้นเราก็แนะนำเขาได้พูดกันตรงๆได้นะคะเนาะ ค่ะก็ทำงานกับฝรั่งก็สบายใจไปอีกแบบนะคะเนาะเรามีอะไรเราก็พูดกันตรงๆนะคะอย่างการทำงานเขาก็ไม่มานั่งคุมเรานะเขาต้องการแค่ output ว่าเขาต้องการอะไรนะคะว่าให้เราทำออกมาให้ได้ ตามที่เขาต้องการนะคะไม่มานั่งคุมว่าคุณต้องทำ1 2 3นะคะคุณจะไปทำยังไงก่อนก็ได้ให้ผลที่ออกมา output ที่ออกมา มันได้ตามที่เขาต้องการแค่นั้นเองนะคะ ก็ สบายใจไปอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเฮ็ดงานกับฝรั่งนะคะเนาะก็มีฝรั่งที่เอาเปรียบเราก็มีนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเราก็รู้เขารู้เราเนาะรู้เขารบ100ครั้งชนะ100ครั้งเนาะ <chuckles> ก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปนะพี่น้องเนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมนะคะขอบคุณกำลังใจดีๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ